สาวกับหนึ่งหนุ่ม
Sound.
Welcome to Thailand.
Welcome to Thailand.
Welcome to Patong Beach.
So
So beautiful.
so beautiful.
So beautiful beach Patong.
Sunset.
Welcome to Thailand.
Look at the sunset.
Holiday happy.
Welcome to Thailand.
Look at the sunset.
Beautiful.
Sunset.
Beautiful.
So beautiful.
Happy holiday.
Happy holiday, yes.
Happy holiday, yes.
Yes.
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe So much beautiful, so much beautiful.
งั้นสู้
เต็มที่เต็มที่
เต็มที่
เอาเลย วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่า
จะ
วันนี้มีเรื่องอะไร
จะแล้วจะมีความสุขจ้ะ
เดี๋ยวแชร์คลิปแป๊บนึงแต่ไม่มีคนเข้ามาดู
จ้ะ เอาไม่มีคนเข้ามาดู
มี3คน มาไลฟ์ช่องเล็ก มาไลฟ์ช่องเล็ก
หาดทรายยังสูง ลายล้อมทะเลด้วย
แก้ผ้า
โอ้โอ้ได้
เดี๋ยวโดน ลบคลิป
Beautiful holiday holiday. Welcome to Thailand. Holiday happy.
หนึ่งไลค์ขอบคุณค่ะ
หนึ่งไลค์หนึ่ง love
สวัสดีคุณนิสิต
หนึ่งไลค์หนึ่ง love
สวัสดีคุณนิสิต
หาดทรายยังสวย รายล้อมทะเลด้วย ไทยเล่น พายุทะเล หาดทราย
ใครอยากลงทะเลบ้างยกมือขึ้นเดี๋ยวจะพาลงทะเล
FC
จะพา FC ลงทะเล
เธอเป็นเพลงทะเล
จะพา FC ลงทะเลใครอยากไปบ้างไป let's go.
ก็โอเค
Let's go. Yes, no, okay, thank you.
หาดทรายยัง
Sunset ก่อน
รายล้อม
ทรายเข้าตูด แป๊บหนึ่ง
Let's go! Let's go! Let's go! Go! No, let's
เออเด็กแก้ผ้า เด็กแก้ผ้า เด็กแก้ผ้าทำไงดีนี่ เด็กแก้ผ้าวิ่งตาม จะพาสัมผัสทะเลนะบัดนี้ You can come. มีพระอาทิตย์ตกดินอยู่บ้าง เป็นฉากหลังนะจ๊ะ
This way
พระอาทิตย์ตกดินเป็นฉากหลังนะจ๊ะ สวรรค์บนดินจ้า
Mom, I want to share with
โอเค โอเค wait wait Tyler first, then Mom come get you. โอ้เจ้าก็จะร้องเลยนะ พาลงทะเลแล้ว นี่ไง ทำไมกลัวล่ะ ทำไมกลัว ปิดเสียงแป๊บ อ้าวฟังเสียงคลื่นจากทะเลหาดป่าตองนะจ๊ะ สวยงาม ได้เลย พี่เห็นนกแก้วไหม นกแก้วมาคอใครหลุดมานะ เนี่ยนกแก้วมาคอเนี่ยเป็ดหลุดมาบินใหญ่เลย Yeah, you see there มันเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษเรียกอะไรวะ ลูกพี่เห็นนกแก้วไหม สามตัว เออนี่ไงนั่นไงเขาจับเออไงอ๋อของเขาของเขา นกแก้วมาคอไปดูนกกันลูกไปดูนกกันมานี่นี่นี่ไปดูนกกัน มานี่แล้วมานี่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 นู่นดูนกดูนก หยิบกระเป๋าด้วย พี่มาดามหญิงสวยๆอ่ะขอบคุณ เร็วๆไปดูนกมาคอ เนี่ยเขามาฝึกบินหรือเขามาทำอะไรไม่รู้ เขามาทำอะไรเขาเอามาเลี้ยงหรือมาฝึกอะไร ทั้งสามตัว โอ้มีแต่คนเดินดู ถ่ายรูปได้ไหม สี่ตัว ห้าตัว เขามาเอามาทำอะไร เอาลูกชายเอาไปเล่น <laughs> ลูกชายอยู่ด้วย ไปหยุดคุยกับเพื่อน จะไปดูนกเขามาทำอะไรนก เอามาเล่นกับเขาไปแย่งเขาเล่นแล้วเนี่ย ระวังคนนี้เก๊นะคนนี้แย่งเอาไปไม่เอาไปคืนเขา <laughs> อันนี้ไม่คืนเขา เขามุงดูกันใหญ่นกแก้ว เห็นไหม
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นมาเล่นนี้มาเร็วมาเร็ว
What look What นี่ look that bird you see that bird
No!
Look that bird that big bird
Here. Where is the big bird?
Yeah, big bird.
Oh, there's a big one. Is this a
พี่ถือกระเป๋ามา
pirate?
พี่เอากระเป๋ามาตรงนี้ บอกไม่รู้เรื่อง
Can we go it? Let's go.
ตัวใหญ่ มีทั้งหลายตัว
Pet. Can we go pet it?
I don't know คนเยอะ
Let's jump pet it. They're not going to bite us. Let's pet it.